ต้องถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออกด้วย ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้ เราพาพี่ๆน้องๆมาพบกับ เจ้า komatsu รถเกรด komatsu นะครับรุ่น อะไรไม่รู้ แต่รู้ว่านานแล้ว ของทีมงานสิบล้อซิ่งวิ่งงานหลวงนะครับ วันนั้นเกรดอยู่ดีๆนะครับ ล้อหลังหมุนอยู่ข้างเดียวนะครับ หมุนฝั่งนั้น ฝั่งนี้ไม่หมุน เฟืองน่าจะรูดครับ ก็เลยทำงานถนนลูกรังไม่เสร็จนะครับ เสียเวลาจอดรถนะครับ คาดว่าน่าจะ1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ได้ครับ หาอะไรด้วยเฟืองรูดนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเฟืองรูดยังไง ตัวนี้แรงนะครับ แรงเกียร์ถนนได้สบายครับ ชิวๆเลย ใช้งานมาเกือบประมาณ 20 ปีแล้วตัวนี้ ซื้อมือสองมานะครับ แต่ก่อนล้านกว่าบาทนะครับ ตัวนี้ komatsu สภาพยังดีครับ ขายต่อก็น่าจะได้ล้านกว่าบาทอยู่ครับ สภาพนี้ ใช้งานยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไม ล้อมันหมุนฝั่งเดียวนะครับ เมื่อวานเราได้เลือกมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับเลือกมาเช็คดูนะครับ มีพวกฟันเฟืองนะครับ ด้านข้างนะครับ ฝั่งทางนี้นะครับที่มันมีปัญหาล้อมันไม่หมุนนะครับ ทำให้เวลาเกรดรถมันไม่มีกำลังนะครับ มันหมุนฝั่งเดียวล้อตูดมันจะปัดครับ เวลาเกรดถนน ก็เลยไม่สามารถวิ่งไปได้ครับ นี่ครับ ตัวเฟืองนี่มัน ที่เราถอดมาเฟืองตัวขับนะครับ แต่ด้านใน มันจะมีตัวประกบตัวนี้อีกทีหนึ่งเป็นเฟืองแบบนี้นะครับ เฟืองตัวนั้นมันรูดแล้วครับ ตัวนี้มันยังปกติครับ ตัวนั้น มันจะเรียบไปเลยครับ มันไม่มี เขาเรียกอะไร ไม่มีตัวเกาะ ตัวนี้มันจะมนเรียบเหมือนกลึงเลย มันไม่สามารถเกาะตัวนี้ได้นะครับ ปั่นเฟืองตัวนั้นมาเกาะตัวนี้ได้ มันก็เลยทำให้มันรูดนะครับ ก็วิธีแก้ไขก็คือต้อง ถอดล้อออกมาหมดนะครับถอด แล้วก็ยกขึ้น เฟืองมันอยู่ด้านในครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกัน นี่ครับเฟืองมันอยู่ข้างในนั่นนะครับ ข้างในแกนเหลืองๆนะครับ ต้องถอดตัวนี้ออก ถอดตัวนี้ออกด้วย มันถึงจะ ซ่อมได้นะครับ ต้องส่งไปกรุงเทพอีก ช่วงนี้ยิ่งโควิดระบาดนะครับ การขนส่งก็น่าจะล่าช้านะครับ นี่ครับ ทำให้เสียเวลาครับ รุ่นนี้เขาจ้างเกียรติบดอัดอยู่ประมาณ 30,000 นะครับชุดเกียรติบดอัดต่อวันนะครับ ทำให้ขาดรายได้ไป นะครับมีคนจ้างเรื่อยๆนะครับต่อวันนะครับเกียรติบดอัดรถน้ำนะครับ วันละ 30,000 ผมไม่รู้ว่าที่อื่นเขาเอายังไงนะครับ แต่ที่นี่เอาวันละ 30,000 ครับ เกียรติบดอัดนะครับ ตัวนี้เครื่อง6สูบนะครับผม6สูบเทอร์โบนะครับรถเกรดตัวนี้ ถ้าเทียบเป็นแคทน่าจะเป็น พวก120 120G หรือเปล่าขนาด ถ้าเทียบเป็นแคทนะครับ เดี๋ยวนี้มัน140แล้วตัวนี้น่าจะ120นี่ครับรุ่น GD 611A ไม่ใช่รถนอกนะครับรถไทยนะครับผมตัวนี้รถไทยนะครับ นำเข้าโดย แป๊บนึงไปดูก่อนนำเข้าโดยบริษัทอะไรนะครับ นี่ครับ บางกอกไทยยูเรเซียจำกัดนะครับผม น่าจะนานโขแล้วนะครับขนาดมาอยู่นี่ก็มือสองแล้ว ก็เกือบน่าจะเกือบ20 ปีแล้วมาอยู่นี่ นี่ครับ serial GD 611A นะครับ Made in Japan นะครับ ขนาดใบมีด น่าจะ3.60 เมตรนะครับ ดูครับ เครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะครับตัวนี้ นะครับเทอร์โบแรงๆกันไปครับ ดันดินไม่อายใครครับตัวนี้ แรงๆครับ ขนาดรถใช้มาตั้งหลายปีแล้ว นี่ครับ เดี๋ยวไปดูด้านบน แป๊บนึงนะครับฝากโทรศัพท์ก่อน นี่ครับขึ้นมาด้านบนแล้วครับ ขึ้นมาด้านบนแล้วครับ ตัวนี้ปุ่ม control ครับ ภายในห้องคนขับนะครับ ตัวนี้ไม่มีกระจกนะครับ ถ้าเป็นฝุ่นก็ฝุ่นเต็มๆครับนี่ปุ่ม control นะครับ ฝั่งนี้ปุ่ม control เกียร์ตัวนี้เป็น6 speed นะครับ เดินหน้า6ถอยหลัง6เดินหน้า6ถอยหลัง6นะครับตัวนี้ เป็น คันเร่งนะครับเร่งรอบ ตัวนี้เป็นคลัตช์นะครับ คลัตช์ คันเร่งฝั่งนี้ครับ ตัวนี้คันเร่งมือคันเร่งเท้านะครับ แล้วก็เบรก นี่ครับพวงมาลัย เวลาจะทำงานนะครับต้องเหยียบตัวนี้นะครับเหยียบตัวนี้ แล้วก็กดให้มันลงมานะครับ นี่ครับมันจะลงเข้ามาหา คนขับใกล้ๆเลย นี่ผม control มีอะไรบ้างอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับผมไม่เคยขับ ไม่รู้ตัวอะไรบ้างนะครับ เวลาทำงานก็จะทำอย่างนี้นะครับ มือก็จะอยู่อย่างนี้ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันมือเขาก็จะอยู่อย่างนี้ สองมือนี่อยู่ control นะครับ เวลาเลี้ยวใช้นิ้วเอา นิ้วหมุนเอา มันก็จะล็อกไปตามเวลาเลี้ยวนะครับ นี่ครับเวลาขับ อย่างนี้เลยผมเคยเห็นเขาทำ นี่ แรงๆเลยครับตัวนี้ GD611A นะครับ เดี๋ยวไปดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ GD611A แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งด้วยนะครับ ตอนนี้ยอดก็1,000 sub แล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมแล้วพบกันใหม่ขอบคุณมากครับ